ราดหน้าหมูหมักทำกินเองง่ายๆค่ะ หมักหมูกับแป้งมัน ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม พริกไทยป่น และไข่ค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ การผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวให้หอม โดยเจียวกระเทียมให้เหลือง แล้วก็ใส่เส้นลงผัดให้ทั่วนะคะ จากนั้นใส่ซีอิ๊วดำ ผัดให้เข้ากัน ผัดจนกระทั่งส่งกลิ่นหอมค่ะ จากนั้นตักพักไว้ก่อนนะคะ น้ำราดหน้าสูตรนี้ง่ายสุดค่ะ อร่อยไม่แพ้ร้านดังนะคะ ใส่น้ำ 1,500 มิลลิลิตร และซุปหมูก้อน 1 ก้อนค่ะ ในระหว่างที่รอน้ำเดือด ผสมแป้งรอไว้นะคะ พอน้ำเดือดใส่หมูหมักที่เตรียมไว้ ใช้เพียงครึ่งเดียวนะคะ พอน้ำเดือดใส่ผัก ข้าวโพดอ่อน แครอท เห็ด และคะน้าค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วใส่น้ำแป้งที่เตรียมไว้ คนให้เข้ากัน พอน้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชิมรส